สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเกษตรกรทุกท่านนะครับ พบกับผม Aos Kaset channel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ตัวยาต่างๆนะครับ ที่ใช้ใน การปลูกคะน้าช่วงฤดูหนาวนะครับ คะน้าฤดูหนาวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะปลูกง่ายนะครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ย อากาศก็จะร้อนนะครับ กลางคืนก็จะเย็น แล้วกลางตอนเช้าๆเนี่ยก็จะมีน้ำค้างเยอะมากเลยนะครับทำให้ผักคะน้าของเราเนี่ยเป็นโรค ครับราสนิมนะครับ ราสนิมราดำนะครับ จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ราแป้งนะครับ ราดำจะอยู่ใต้ใบนะครับ ก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ การปลูกผัก หอมเหมือนกันนะครับ หอมแบ่งนี่ก็ยากเหมือนกันนะครับ บางทีเราก็ประมาทนะครับ ว่าฤดูหนาวผักสวยปลูกง่าย ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาจากผลิตภัณฑ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอามาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนเกษตรกรได้ดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูยานะครับ นี่ของผมเนี่ยคะน้าผมเนี่ยดีขึ้นเลยนะครับเนี่ย เมื่อก่อนโทรมกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้ดีขึ้นนะครับ แทบจะหายแล้วนะครับ ตอนนั้นเป็นแรงมากเลย ผมก็ คือผมทำหลายอย่างเนาะผมก็ทั้งขายของตลาดนัดด้วย คือผมเอาผักไปขายตลาดนัดด้วย แล้วก็ ไปซื้อผักที่โคราชอะไรต่างๆด้วยเนี่ย มัน เวลาดูแลผักมันไม่เพียงพอนะครับ คือตอนเช้าๆเนี่ยเราต้องมารดน้ำนะครับ ตอนเช้าเพื่อทุกวันนะครับ เพื่อจะล้างน้ำค้างให้ออกจาก ใบผักของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอมแบ่งหรือผักอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็มีส่วนหมดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่ก่อนที่จะไปดูยานะครับ ฉีดคะน้าผมจะให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับ และก็ ทุกๆคนนะครับที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ นี่คือแปลงคะน้าของผมนะครับ สิ่งที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้ให้ท่านเอาไปทำเป็นไอเดียนะครับ นี่คือต้นพริกนะครับพริกยำนะครับ พริกยำนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ แล้วก็มี ต้นท้อด้วยนะครับมะเขือเทศท้อที่ใส่ยำนะครับ นี่คือผลิตผลของผมนะครับ เริ่มออก เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ปลูกหนึ่งไร่นะครับ เราได้คะน้าหนึ่งไร่แล้วเราก็ยังได้พริกหยวกพริกยำนี่หนึ่งไร่ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มจะ เอ่อติดดอกแล้วนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวผมก็ต้องตัดคะน้าแล้วก็ เอ่อ เอาพอตัดเสร็จก็เอาจอบนะครับมาถาก ต้นคะน้าออกนะครับ มันก็จะเหลือแต่ต้นพริกกับต้นพริกหยวกนะครับเออ ต้นพริกกับต้นมะเขือเทศเอ่อท้อนะครับที่ผมปลูกนะครับ อันนี้เป็นไอเดียนะครับให้ ทุกท่านลองลองเอาไปทำดูนะครับ ลงทุนครั้งหนึ่งจะได้ผลผลิตตอบสนองตั้งสองสามอย่างนะครับท่านลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับ ก็พิเศษให้สำหรับ เอฟ ซี ของผมเลยนะครับ ท่านอย่าไปเสียเวลาเลยนะครับลองลองทำดูมันทำร่วมกันได้นะครับ นี่แปลงคะน้าผมเองนะครับ คือที่จริงผมสามารถทำได้งามกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่าผมก็ต้องการแค่นี้เองครับ เพราะว่าผู้บริโภคเขาก็ต้องการ ความสวยในระดับนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าสวยเกินไปเดี๋ยวจะว่ายาเยอะเกินนะครับ แปลงผักผมเองนะครับ เอ่อยาหนอนผมก็ใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับบอกกับทาง YouTube ก่อนนะครับว่า ไม่ได้ค่าโฆไม่ได้ค่าโฆษณาจากบริษัทใดๆนะครับมาแบ่งปันความรู้นะครับ เนี่ยนะครับ ไม่แพงครับเป็นยาผงนะครับ เนี่ยชื่อสามัญธัญญานะครับ ยาหนอนได้แล้วเนาะลองเอาไปหาใช้ดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจ ส่วนยาเชื้อรานะครับ อย่างดีนะครับอันนี้เลยครับ ขนาดเป็นราสนิมนะครับราแป้งราดำนะครับมันยังหายนะครับท่านลองเอามาใช้ดูนะครับอันนี้ขวดนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ชื่อสามัญธัญญา เนี่ยนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ วิธีใช้ก็ ช่วงแรกๆก็ฉีดวันเว้นวันก่อนนะครับ วันเว้นวันจะสามครั้งต่อกันแล้วก็ วันเว้นสี่วันประมาณนี้นะครับ จนกว่าจะหายนะครับ อันนี้น้ำยาสีขาวนะครับ ก็ลองลองเอามาใช้กันดูนะครับส่วนยาเมงหมัดนะครับตอนนี้ผมก็ ผักโตแล้วผมใช้ตัวนี้นะครับ เหมือนยาฆ่าปลวกนั่นแหละครับ ชื่อสามัญธัญญาตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นยาผงสีฟ้านะครับ ก็ไปเป็นแนวทางนะครับลองลองเอาไปทำดู ครับส่วนเรื่องของยี่ห้อเม็ดคะน้าก็มีส่วนนะครับ สองร่องนี้จะเป็นตาขวาเออ เนี่ยจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งความสวยก็มีส่วนนะครับ แล้วผมจะให้ดูนะครับอีกอาการหนึ่งนะครับ เอ่อนี่นะครับคะน้าขาดปุ๋ยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้ามันขาดปุ๋ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับปุ๋ยไม่พอนะครับเนี่ย ดูใบสีมันจะไม่ สมดุลนะครับนี่คืออาการของคะน้าขาดปุ๋ยนะครับ ส่วนเรื่องการดูแลพริกยำก็ไม่ยากนะครับ ก็ใช้บาเมกตินฉีดแล้วก็มีสารล่อแมลงนะครับ มาฉีดมาห้อยแขวนคู่กันนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านจะหูตาสว่างมองเห็นช่องทางทำมาหากินดูนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ เดี๋ยวตัดคะน้าออกเอ่อ ได้กี่พันกี่ร้อยก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวเราก็เหลือพริกอีกเราจะได้ต่อยอดไปอีกนะครับ ดีกว่าเรามีที่แต่ปล่อยให้ไม่ไม่เป็นประโยชน์ ปลูกอย่างเดียวก็ได้อย่างเดียวแล้วครับ ก็เดี๋ยวท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรแบบแปลกๆแหวกแนว ผ่าเหล่าผ่ากออะไรต่างๆก็กดติดตามผมไว้นะครับผมมี ไอเดียเจ๋งๆอะไรต่างๆบ้าๆบอๆอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวให้ถึงฤดูปลูกหอมแบ่งก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะครับตอนนี้ คลิปนี้เผยแพร่ตอนเดือน มกราคมนะครับเดี๋ยว ให้ถึงฤดูให้ถึงช่วงวันเวลาที่น่าปลูกหอมแบ่งก่อนเดี๋ยวเจอผมปลูกหอมแบ่งโชว์ครับ ครับขอบคุณนะครับที่ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ